ทำขนมหวานทานค่ะ ก็คือสิงคโปร์ลอดช่องค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เส้นก็เหนียวนุ่ม ใบเตยก็จะเป็นใบเตยที่แช่แข็งหรือว่าแช่ตู้เย็นมานะคะ ไปเจอที่ร้านเอเชียมาร์ท พอเอามาปั่นแล้วก็กรองเป็นน้ำ สีจะไม่ค่อยเขียวเข้มมากค่ะ เพราะว่าเป็นแช่แข็งค่ะ ก็เลยจะไม่ได้ใช้ใบเตยค่ะ มาดูวิธีการต้มน้ำเชื่อมค่ะ ก็ใช้น้ำตาล ห้าร้อย กรัม แล้วก็น้ำก็ประมาณ ห้าร้อย ค่ะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้มีกลิ่นหอมของน้ำตาลปี๊บค่ะ ก็รอให้น้ำตาลละลายแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาลละลายแล้วก็ให้เดือดนิดนึง ก็มาทำน้ำกะทิต่อค่ะ ก็ใช้น้ำกะทิยี่ห้ออร่อยดีค่ะ เพราะว่ากลิ่นจะหอมแล้วก็เข้มข้นดีค่ะ น้ำกะทิยี่ห้อนี้นำกะทิไปตั้งไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอกะทิเริ่มเดือดแล้ว ก็หรี่ไฟลง และก็เติมเกลือเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะจะทำให้เค็มมาก ใส่พอลดตะแล่มก็พอนะคะ นิดเดียว คนไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งก็ปิดไฟหรือปิดแก๊ส ต้มน้ำร้อน เพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำร้อนเป็นส่วนผสมของแป้งค่ะ ส่วนใบเตยก็เติมลงไปนิดนึงนะคะ ที่น้ำต้ม อันนี้ก็กรองค่ะ วิธีการกรอง กรองเอากากออกค่ะ เอาแต่น้ำ ก็บีบให้น้ำที่อยู่ใต้ๆออกมาให้หมดก็จะได้น้ำของเอ่อใบเตยค่ะ แต่ว่าสีก็จะไม่เข้มมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำต้มเดือด เวลาจะผสมใส่ลงไปในแป้งค่ะ เราก็แหวกแป้งให้เป็นตรงกลางให้เป็นรูค่ะ แล้วก็ตักน้ำทีละนิดทีละนิดผสมแป้งลงไปค่ะ ดูว่าเอ่ออย่าใส่เยอะนะคะ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดค่ะ อันนี้ก็กระบวยที่สองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้ไม้พายค่ะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันค่ะ พอแป้งเย็นนิดนึงก็ใช้มือขยำขยำแป้งค่ะ ก็คือใช้เป็นการนวดคลึงแป้งให้เข้ากันค่ะ เพราะเราจะเริ่มปั้นเป็นตัวแป้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คลุกๆอยู่กับแป้งให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ค่ะ พอคลุกคลุกไปก็จะได้แป้งเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าแป้งจะเหนียวนุ่มและยืดตัวออกเป็นเป็นสายค่ะ ก็คือว่าใช้ได้ แป้งไม่ขาดออกจากกันนะคะ ก็คือว่าลอดช่องเวลาเราเอาไปต้มแล้วก็จะนุ่มค่ะ ก็มารีดแป้งค่ะ รีดแป้งให้เป็นแผ่นยาวๆออกไป เพราะว่าเราจะใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันติดไม้พายมาก ก็ใช้แป้ง แป้งนวลนะคะโรยค่ะ ก็เป็นวิธีการตัดแล้วค่ะตอนนี้ แป้งก้อนนี้จะไม่ได้ผสมสี จะให้เป็นสีขาวเลยค่ะ เพราะว่าอยากดูว่าถ้าไม่มีสีจะดูน่ากินไหม ส่วนตัวชอบกินสีขาวด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้ผสมสีลงไปค่ะก็ค่อยตัดตัดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามันติดกันแล้วก็ต้องเอาแป้งโรยนะคะ แป้งนวลนะคะ อันนี้ก็คือสีขาวค่ะ ไม่มีสีผสมลงไป ต่อมาก็จะผสมเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ ก็เหยาะเอานะคะ ไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่าส่วนตัวเองทำทานคนเดียวค่ะ ก็เลยใช้แป้งประมาณกำมือเดียวอะค่ะ เพราะว่าทำหลายๆสีค่ะ ก็ใช้ประมาณสักสามก้อนนะคะของแป้ง นี่ค่ะ ก็เป็นสีผสมอาหารจะเหยาะลงไปนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเหยาะเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกคลุกเนื้อแป้งให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกับสีค่ะ แล้วก็นวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ บีบขยำไปเรื่อยๆค่ะ พอแป้งเช็คดูค่ะ ถ้าแป้งยืดอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็นแป้งเหนียวนุ่ม แล้วก็เป็นลอดช่องที่ไม่แข็งค่ะ ก็จะนิ่ม นี่ค่ะจะเก็บแป้งที่เป็นก้อนไว้ก่อน เอาใส่ถุงไว้ค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าไป ก็คือไม่ให้ลมเข้าไปในในในแป้งอะค่ะ เพราะเวลาเรานวดแป้งหรือคลึงแป้ง แป้งก็จะไม่ไม่แข็งนะคะ อันนี้ก็คือตัดสีแดงนะคะ ตัดสีแดงแล้วก็เอาแป้งโรยๆที่เขียงด้วยนะคะ นี่ค่ะก็มาเป็นอันที่สองค่ะ เพราะว่าบางก้อนก็ใหญ่บางก้อนก็เล็ก สีแดงก็จะได้เป็นสองก้อนค่ะ ก็ใช้ไม้นวดคลึงแป้งค่ะ ให้เป็นยาวๆค่ะ แล้วก็ตัด ใช้มีดตัดๆค่ะ เป็นชิ้นๆเล็กๆ เพราะเวลาเราไปต้มก็จะน่ากินค่ะ ถ้าถ้าเราตัดอันใหญ่ก็จะไม่น่ากินนะคะ ต้องตัดเส้นประมาณเท่าๆกัน นี่ค่ะ สวยไหมคะ ก็ใช้แป้งโรยๆไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้ให้แป้งที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะติดกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็คือกลิ่นสับปะรดค่ะ นี่ค่ะก็จะเหยาะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการมาก เราแค่อยากได้กลิ่นของสับปะรดและก็สี นี่ค่ะก็ปิดฝาไว้ แล้วก็คลึงคลึงแป้งค่ะ แป้งก็จะก้อนนิดเดียวค่ะ ไม่ใช่ก้อนใหญ่มาก ก็อย่างว่านะคะ ทานคนเดียว ทานก็ทานเป็นมื้อค่ะ เราไม่ได้เก็บไว้นานๆ นี่ค่ะ ก็ยืดออกมาก็จะเป็นแป้งนุ่มๆค่ะ เราต้องเช็คแป้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาคลึงที่เขียงค่ะ ให้เป็นรูปยาวๆ ก่อนที่เราจะตัดทำขนม นี่ค่ะ ก็จะได้แป้งสีเหลือง กินสับปะรดค่ะ ก็จะมีเป็นขนมหวานที่ว่าสามารถที่จะเลือกกินได้ค่ะ จะมีกลิ่นแตงโมด้วยค่ะ ทุกวันนี้ ก็หลากหลายของกลิ่นค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาหั่นขนุนค่ะ จะเป็นขนุนสดที่ซื้อมาค่ะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนุนก็หอมมากค่ะ กินไปหลายชิ้นแล้วค่ะ ก็ติดใจหวานด้วยค่ะ ตอนที่จะต้มลอดช่องก็ต้องทำน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ก็ต้มเอาเฉพาะที่ทานค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บใส่กล่องหรือเอาไว้ใส่ในตู้เย็น วันหลังจะทานแล้วก็เอามาต้มใหม่ได้ค่ะ ต้มเสร็จแล้วต้องเอามาน็อกใส่น้ำเย็นนะคะ และล้างออกไปหลายๆน้ำค่ะ จะได้เส้นใสสวยน่าทานค่ะ